สะกดทุกสายตามาจากห้วงมหาสมุทรนะครับ โดยที่ขบวนสีน้ำเงินนะครับมา ภายในธีมเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและความรับผิดชอบของธีม Ocean Hero นะครับ
Tuka moni a chuira.
โอ้ชุดสวยงามตะการตาเอออันนี้เป็นลูกของครูครูคนไหนบ้างครับเนี่ย
Deda me ba chitla de.
ใช่ค่ะครูแจงเป็นอะไรคะเนี่ย
โอ้
ครูแจงเป็นหอยค่ะ
เออกุ้งหอยปูปลามาครบเลยนะครับเหลือ
มีปลาหมึก อ๋อมีเต่านะคะมี
เหลือเต้ากับเสือไก่
กุ้ง ถ้ากุ้งนี่จะเสร็จแล้วคุณครูยืมมาย่างหน่อยนะคะลูก โอ้มีสัตว์ท้องทะเลมาเยอะมากเลยค่ะเจเท่
มาติดเต็มหัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกปลาการังนะครับ อันนี้เป็นการรณรงค์ให้เราช่วยรักษาธรรมชาติให้อยู่กับคู่กับสังคมไทยกับเยาวชนไทยให้มี ได้ไปเยี่ยมชมตลอดทุกปีนะครับ โอ้ตรงนี้
คอนเซ็ปต์ของธีมแดนเนรมิตนะคะ
ใช่
สีน้ำเงินมาในธีม Ocean Hero นะคะก็คือ
เป็นสัตว์แห่งท้องทะเลเป็นผู้พิทักษ์ผู้พิทักษ์แห่งท้องทะเลนะครับ
ค่ะและสีเหลืองสีเหลืองนะคะมาในธีมของลูกทุ่งเซิร์ฟฮีโร่
อ่า
และสุดท้ายนะคะสีแดงนะคะมาในธีมของ
Red Devil
Red Devil นะคะ
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแจ้งลำดับที่การโดยคร่าวๆสักครู่หนึ่งนะครับ โดยขณะนี้ ขบวนนักกีฬานักกีฬา นักกีฬาและ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับจะมีการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งชนิดกีฬาและ กรีฑาคณะสีนะครับ ซึ่งชนิดกีฬานั้นก็คือฟุตบอลชายเจ็ดคนนะครับ ส่วนกรีฑาคณะสีจะเป็นการวิ่งครับ มีวิ่งแข่งวิ่งวิ่งผลัดนะครับ แล้วก็วิ่งทางตรงนะครับ
อืมอืม 对对，对呀，啊对嘛。
วรัญญานะคะและผู้ถือธงนะคะนายสุภากร และผู้ถือตะกร้อนะคะเด็กหญิงบุญทิตาร้อยแก้วค่ะ
ใช่ครับ
ปีนี้นะคะสีเขียวของเราจะเป็น
Yeah,
ของเรานะคะ รวมมีลูกสาวของเรานะคะเป็น
และดรัมเมเยอร์นะครับเป็นเด็กหญิงศศิวิมลมณีจินตนานะครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับสองนะครับ อันนี้จะเป็นเหล่าหน้าฮีโร่ของเรานะครับ ก็คือพ่อสีแม่สีในสีน้ำเงินนะครับ เปรียบเสมือนฮีโร่นะครับที่ช่วยนักเรียน
หนึ่งเด็กหญิงสุริยาค่ะ ผู้ถือระฆังนะคะ เด็กหญิงดารินค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ ผู้ถือธงนะคะ เด็กชายกรเทวาค่ะ และผู้นำกองเชียร์ทีมนะคะ คือเด็กหญิงพิมจิตาพลอยรุ้งงาม
ดรัมเมเยอร์มาในธีมของนางเสือดาวนะครับนางเสือดาว
และพี่น้องนะคะปีนี้ได้ข่าวว่ามีนักร้องมาเยอะมากเลยค่ะนักร้องไทย
อันนี้ อืม ใช่ครับ